มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เขาคิชกูฏ สองห้าหกห้า เตรียมเปิดให้ขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาท แห่ซื้อหวยวันครบรอบเขาคิชกูฏจันทบุรีค่ะ สายบุญสายเที่ยวเตรียมตัวเตรียมใจกันให้พร้อมนะคะ เพราะว่าในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขาคิชกูฏจะกลับมาเปิดให้เข้าท่องเที่ยวอีกครั้ง หลังจากปีที่ผ่านมางดให้เข้าท่องเที่ยวเนื่องจากสถานการณ์ของโควิด ที่ได้แพร่ระบาดในเมืองไทยค่ะ โดยในปีนี้นะคะจะเปิดให้นักท่องเที่ยวและนมัสการรอยพระพุทธบาทบนเขาคิชกูฏในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถือเป็นข่าวดีสำหรับพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวทุกคนที่ต่างรอคอยการขึ้นไปเยี่ยมชมเขาคิชกูฏกันอีกครั้งค่ะ และที่เลขหลายๆคนรอคอยเลขวันเปิดเขาคิชกูฏจันทบุรี หกห้า นะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ทั้งนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ